ว่าเขาล่าไปอย่างมาเรือป่า
สวัสดีครับ ผมเป็นพนักงานเรือนแพล้านนานะครับผม วันนี้เราจะมาเอ่อให้เห็นถึงเอ่อมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับในเรือนแพล้านนานะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมที่ทุกท่านทุกท่านเห็นในมือผมนะครับ เห็นในมือผมนะครับผมก็คือถุงมือนะครับผมเพื่อลดเพื่อลดการสัมผัสเชื้อโควิด สิบเก้า นี่เองครับ วิธีการใส่ให้ถูกต้องนะครับผมคือใส่ให้ครบทั้ง ห้า นิ้วนะครับผมใส่ ไม่ไม่ใส่เพียงนิ้วนิ้วเดียวถือว่าผิดแล้วนะครับผม แค่เพียงนิ้วเดียวที่เราสามารถแตะตัวกับผู้ติดเชื้อเนี่ยเราสามารถติดเชื้อได้เลยครับ ฉะนั้นจะจะสองนิ้วก็ไม่ได้นะครับ จะใส่เพียงแค่สามนิ้วก็ไม่ได้นะครับ เราต้องใส่ให้ครบทุกนิ้วนะครับผมเพื่อความถูกต้องนั่นเองครับผม แล้วผมแล้วอย่างที่สองที่ทุกท่านเห็นนะครับ ผมขออนุญาตถอดนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับก็คือแมสนะครับผมแมสเนี่ยเพื่อเป็นการ ครับลองฟังมือได้เลยครับ เด็กสองครับ แขนเตือน ลองตรงนี้ครับ